มาแต่งงานกับบีนะครับ
เธอห่างหายไปแค่จะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ
แต่ตอนนี้ตายไปแล้ว
ไม่เข้าใจ
พี่เบิร์ดตอนนี้แกเท่าไหร่นะ6เท่าไหร่นะ
ชีวิตต้องมาเปลี่ยนไป
รอ
ว่าน้องขุยพังมันซะแล้ว
โอ้โหแบบตั้งแต่ตอนเด็กเลยอะ มาทะเลฝัน เขาก็ไม่เห็น
เมื่อกี้พี่เบิร์ดหรือพี่บีครับ
จะบอกว่า
มากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอะไรคะเอาคัมภีร์ว้าย
อ่ะให้เจ้าบ่าวพูดหน่อย
มาแต่งงานกับบีนะครับ
ร้องไห้ทำไมเออกูจะร้องไห้ทำไมกู
ไป
ทำไมกูต้องร้องไห้ด้วย
ร้องไห้ทำไมก่อน
ขนลุกเลยป้าย
สวัสดีจ้า
สวัสดีวันที่เจ้าสาวและวันที่เจ้าบ่าวนะคะ
เอาน้องร้องไห้ตาม
น้องซึ้งตาม ซึ้งแล้ว อุ้ยตายละ ที่รักขอเลย
หมดโปรแล้วของเธออะ
ขอบคุณค่ะ